สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับ พี่เล็กจะพามาชมบ้านเดี่ยวที่พี่ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันโครงการนี้เป็นโครงการ จริงๆแล้วเป็นทาวน์โฮม2ชั้น แต่ด้วยที่พี่อยากจะทำบ้านเดี่ยวขึ้นมาสัก 2-3 หลังก็เลยลองทำดู เพราะว่าต่อไปอนาคตคิดว่าน่าจะทำบ้านเดี่ยว สัก 20-30 หลัง เดี๋ยวไปชมกันนะคะ หลังนี้ที่เคยพามาดูตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ไปดูกันจ้า นี่นะคะ โครงการกานต์สินีแกรนด์บ้านเลขที่ 55/77 เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ บ้านพี่เล็กก็จะทำเป็นรั้วสแตนเลสนะคะ ก็ประตูก็เป็นสแตนเลสชุดนี้นะคะ ทั้งชุดพร้อมกับ รั้ว ที่เป็นลูกกรงอะค่ะ ชุดนี้ 24,000 บาท ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นเหล็กก็อยู่ที่ประมาณสัก 15,000 ก็เลยตัดสินใจว่าเอาเป็นรั้วสแตนเลสเลยดีกว่า หลังนี้นะคะก็จะมีประตูรีโมทให้ แต่เดี๋ยวให้บ้านเสร็จเรียบร้อยดีก็จะเอาประตูรีโมทมาใส่ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเกือบเรียบร้อยแล้ว <laughs> อาจจะไม่เรียบร้อยมากเท่าไหร่แต่ก็เกือบๆนะคะ ก็จะปลูกต้นไม้ให้ตรงนี้พี่เล็กก็จะปลูกต้นไม้ให้นะคะ รอบๆบ้านก็จะมีรู้สึกว่าหลังบ้านจะปลูกกล้วยให้ หลังบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ กว้าง 3 เมตร ยาวอยู่ที่ 12 เมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอยก็อยู่ที่หลังบ้านก็ประมาณ37 ตารางเมตร ส่วนรอบๆบ้านก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 43 ตารางเมตร เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ ว่าในบ้านเราจะเป็นยังไงบ้างนี้เดี๋ยวดูรอบบ้านก่อนแล้วกัน แต่ก็ ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยดีก็เดี๋ยวรอทำความสะอาดแต่ อยาก จะพามาชมแล้วอะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ แอน ก็ พื้นที่ใช้สอยในบ้านนี้ก็คือห้องรับแขกความกว้างอยู่ที่ 6 เมตรครึ่งคูณ 6 เมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จริงๆตรงเนี้ยพามาดูประมาณ2รอบแล้วแต่เราอยากให้เห็นบ้านที่เสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้ก็เสร็จแล้วแต่เดี๋ยวรอเก็บความสะอาดอีกนิดหน่อยก็จะสมบูรณ์แบบค่ะ ครัวซักล้าครัวเรานี้จะมีพื้นที่อยู่ที่2เมตรคูณ4เมตรนะคะอันนี้พี่เล็กก็ทำเป็นครัวทำครัวให้เลยอะค่ะก็ หมายถึงว่ามีซิงค์ล้างจานให้เลยก็แล้วก็ออกหลังบ้านได้พื้นที่ในครัวก็อยู่ที่ประมาณ8ตารางเมตรส่วนห้องนอนห้องนี้ก็ความกว้างอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรครึ่งก็10ตารางเมตรครึ่งอันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ส่วนห้องนอนที่2ก็มีพื้นที่อยู่ที่3เมตรครึ่งคูณ4เมตรก็เป็นห้องนอนขนาดกลางนะคะ ส่วนห้องน้ำเราก็จะมี2ห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ครบ แต่ตอนนี้ เรายังไม่ได้ติดเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องนอนที่3ก็จะอยู่ที่4เมตรคูณ4เมตรครึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนใหญ่เนี่ยก็จะโปร่งแล้วก็ดูโล่งอะค่ะก็จะมีห้องน้ำในตัว พื้นที่ใช้สอยในบ้านนี้คือ83ตารางเมตรค่ะ ส่วนโรงจอดรถก็จะอยู่ที่39ตารางเมตรและรอบๆบ้านที่พื้นที่ใช้สอยใช้ได้อยู่ที่รวมแล้วก็คือ202ตารางเมตร พี่เล็กทำบ้านหลังนี้หมดไป ประมาณ 910,000 ถ้าคิดรวมเบ็ดเสร็จตารางเมตรแล้วก็คือพี่เล็กจะรวมหมดเลยเพราะมันมีที่จอดรถด้วยอะไรด้วยก็อยู่ที่ตารางเมตรละประมาณสัก 4,500 ตรงนี้รวมเบ็ดเสร็จแต่ของพี่เล็กเนี่ยคือปูกระเบื้องข้างหลัง แล้วก็เรามี ฉลุเชิงชาย เดี๋ยวดูกันนะคะ เราเป็นฉลุ เชิงชายฉลุลายรูปหัวใจพอออกมาแล้วมันดูให้บ้านแบบ ดูสวยงามขึ้นนะคะ บ้านหลังนี้หมดไปทั้งหมด ประมาณ 910,000 บาทแต่ 910,000 บาทของพี่เล็กเนี่ยคือรั้วมีรั้วรอบทั้ง3รอบทั้ง3รั้วเลยนะคะแล้วก็ลงจอดรถแล้วก็ปูกระเบื้องรอบบ้านแล้วปูกระเบื้องทั้งหลังในบ้านแล้วก็ปูกระเบื้องทั้งหลังก็เดี๋ยวยังไงจะเอารายละเอียดชี้แจงรายละเอียดแล้วก็ให้ดูแล้วกันว่า ค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยค่าใช้จ่ายในบ้านหลังนี้เนี่ยมีอะไรบ้างใครสนใจอยากจะได้แบบหรืออยากจะได้ราคาพี่เล็กก็ยินดีส่งให้นะคะก็ขอกันใน Messenger ได้เดี๋ยวพี่เล็กก็จะส่งให้แล้วก็ส่งเมลมาไม่มีปิดบังก็อยาก จะถ่ายทอดความรู้ของเราในการทำบ้านอันนี้พี่ก็คุมเองสั่งเข็มเองทุกอย่างตั้งแต่สั่งเข็มขุดหลุมอะไรประมาณเนี้ยก็ดูแลเองก็เป็นความสุขเล็กๆที่เราได้มาบอกต่อกันใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะสุดท้ายนี้พี่เล็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เล็กด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าก็จะมาทำคลิปดีๆให้ชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ